เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแร่ต่างๆกันนะครับ และก็ของต่างๆที่เหมือน Among Us มาเริ่มกันด้วย บล็อกสมูเกอร์เนี่ย หน้าตาเหมือน Among Us จริงไหมครับ ทุกคน คิดว่ามันจริงไหมครับ ดูตรงนี้อาจจะไม่ใช่ครับ แต่ถ้าดูข้างๆ โย นี่มันอะไรกันเนี่ย สรุปแล้วมันเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับ นี่ ตรงบล็อกนี้เลย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัว Among Us ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นตา Among Us เฮ้ย อันนี้เรื่องจริงหรือเนี่ย ทุกคนครับ สรุปบล็อกนี้มันเป็น Among Us จริงๆ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ไปดูอันต่อไปกันดีกว่า Raw copper หรือแร่ copper เนี่ย หน้าตาเหมือน Among Us Among Us คลิปนี้เกี่ยวกับ Among Us ใช่เลย ตรงใน item frame เนี่ย ถ้าเรามาดูใน item frame นะครับ
เอเมนค่ะ
นี่ครับ
ดีมากก็หนุนใจมาก
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
เจ๊เกิลเชิญมา
กับขา
อ่านพระคัมภีร์ซึ่งก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะแต่ลืมไปว่าวันที่1แล้วอะไรเงี้ยก็เลย
นี่ Among Us
เริ่มวันที่2เลย
ตัวนี้ก็จะเป็นตา
แต่ก็รู้สึกดีนะเพราะว่า
ขาแล้วก็ขา ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋า
เดี๋ยวนี้อ่านง่ายขึ้นนะคะพี่น้องนักกี้ยังไม่ได้เข้าในห้องคือเขาฟังเสียง
นี่ เหมือน Among Us ไหมครับ
ได้ด้วยนะ เอาหูฟัง
ถ้าทุกคนคิดว่ามันเหมือนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยครับ เพราะผมว่ามันเหมือนแหละ
คือ ถ้าเราไม่สะดวกอ่านก็ยังฟังเสียงได้ด้วยนะ
ประตูนี้ครับเป็นประตู Mangrove Door หน้าตาเหมือน Among Us อีกแล้ว ตัวครับ
ได้
ทุกคน Among Us ประตูนี้ผมเห็นอ๋อผมเห็นแล้ว
ก็
ดีครับ
ติ๊กเกอร์มันเสียงดังอะ
วันนึง
เอเมน
มันก็จะเป็น Among Us
ก็ รู้สึก ก็มีไฟเนาะเวลาเรา
หนึ่งตัว
มาด้วยกันอยู่ด้วยกันก็พอยังไม่ได้อ่านก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้อ่านเลยต้องกลับไปอ่านอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็สนใจของพี่เก๋ที่เฝ้าเดี่ยวแล้วก็ส่งมานะคะก็
ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ตัวกัน
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พระเจ้าพูดกับเราเนาะก็ไม่ได้อยากบอกว่าอะไรถูกผิดแต่การที่เราจะเฝ้าเดี่ยวให้ดีขึ้นก็คือเราก็ติดสนิทกับพระเจ้าไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจพระองค์มากยิ่งขึ้น
ทุกคนคิดว่าเหมือนไหม ผมว่าเหมือนนะ แล้วคงไปตรงนั้นล่ะ
การรู้จักกับพระเจ้าก็ไม่ต่างจากการที่เรา กับคนใหม่ถ้าเราแบบเหมือนเราเข้าไปติดสนิทกับพระเจ้าค่ะแรกๆถ้าเกิดเราไม่เคยคุยกันเลยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะคุยกันแบบไหนแต่พอถ้าเราคุยไปเรื่อยๆ
เฮ้ยแต่ผมว่าเหมือนจริงนะ โคมไฟนี้ ประตูนี้ก็เหมือน Among Us
สนทนากันเรื่อยๆเราจะเข้าใจ
เหมือนเดิม
ความคิดเขามากขึ้นเหมือนเราสนิทกับเพื่อนสักคนหนึ่งอะแค่มองตาบางทีก็รู้แหละ
เอ๊ะ
ว่าเขาต้องการอะไรเวลาเจอสถานการณ์เดียวกัน
ถ้าเป็นโฟร์ไนท์ที่เผา
เราหันไปเจอหน้ากันเรารู้เลยว่าเพื่อนคนนั้นของเราคิดอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นแนวนั้นเนาะการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าก็เหมือนแบบนั้น
ที่ทำอาหารเนี่ย มันหน้าตาเหมือน Among Us ไหม เออ
ก็คือเราวิเคราะห์จากสิ่งที่พระวจนะบอกเราแล้วเราก็
อ๋อนี่ไงผมเห็นแล้ว
ถามพระเจ้าวันนี้พระเจ้าจะพูดอะไรกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
ของกิ๊กอะคะ
ผมเห็นแล้ว นี่เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น Among Us หนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัว นี่ครับ ระบายสีด้วย ทุกคนคิดว่าเหมือนไหม ที่ความรู้ อันนี้เพิ่งรู้ เดี๋ยวผมคิดว่าเหมือนนะ อันนี้ ผมเพิ่งรู้ เอา โอเค มาเจอ jump scare เล็กๆน้อยๆจากแมนกรฟดูกัน
อ่า
ซัสซี่มาอีกแล้ว
อ่า
นี่ผมสร้างเอง
เออ
มาดูกันว่าผมสร้างไง
อืม
โอ้ มืดเลย
โอเคค่ะก็พระเจ้าก็เจิมเนาะแล้วก็ทุกครั้งกิ๊กก็ทำได้ดีนะคะไม่ต้องประมาท ได้เห็นทุกครั้งที่เวลาที่กิ๊ก
นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋า
จับไมค์ก็ทำออกมาได้ดีตลอด ก็อยากแบ่งปันกุ้งมีอะไรให้แบ่งปันไหมคะ
อ้าวซอมบี้ มันเหมือน Among Us สองหน้า
มาแล้ว กุ้งมีเรื่องที่อยากขอบคุณพระเจ้าไหมคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมา
ตัวอาทิตย์เหมือนผมไหม ผมว่าเหมือน Among Us สองหน้ามาก นี่ครับ
เร็ว พร้อมแล้วบอกนะเนาะเปิดไมค์เด้อถ้าพร้อมแล้ว
เอาโคมไฟใช้มาตอนนี้
เมื่อกี้เขียนกิ๊กเปิดไมค์จะพูดอะไรต่อไหม
ด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋าครับ นี่ครับ Among Us
ไม่ต้องประมาทกิ๊กทำได้ดี กิ๊กพูดเป็นธรรมชาติได้เลย
ผมใช้แสบดอ ทำ
อืม
อันนี้จะเป็นกระเป๋า
ก็
ส่วนด้านหลังก็จะเป็น
อยากขอบคุณพระเจ้าเนาะในช่วง
ตา
วันที่31เนาะก็เด็กๆก็ติดใจที่จะปีนบนสะพาน
ถอดหน้ากากออกมา เอ๊ะ
แล้วก็
หลบนายไม่มีตาเลยนี่
ปีที่แล้วจำได้ว่าตอนไปดูบอกกับพี่บอยว่าไม่จะไม่ไปแล้ว
ฉันเพิ่งรู้นะว่านายไม่มีตา
พอ
สงสัยไหมว่าทำไม
ดาวสะพานเลยคนก็คือจอดรถกันหมดแล้วแล้วก็เข้าไปไม่ได้ก็ตัดสินใจ
TNT มันหน้าตาอย่างนี้ ผมก็สงสัย
เบี่ยงออกขวาเพื่อที่จะไปจอด
แต่ได้เวลาบอกลากันแล้ว
เพื่อจะลองไปข้างหน้าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ทำใจละเด็กๆก็หลับ
3 2 1 บาย